สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรี มรดกล้ำค่า ภูมิปัญญาหมอยาไทย ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
ดัคแฮม keeps you moving.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการคุยกับช่างคุยทุกเรื่องเรื่องรถยนต์กับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับ รถที่ใช้งานในปัจจุบันนะครับรถเก่ามีโอกาสเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าท่านดูรายการคุยกับช่างรถของท่านเกิดปัญหานะครับเดี๋ยวช่างดลจะมาแนะนำนะครับแก้ไขหรือดูแลด้วยตัวเองไม่ยากเลยสำหรับท่านผู้ใช้รถนะครับนี่แหละครับคือรายการคุยกับช่างคุยทุกเรื่องเรื่องรถกับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับและช่วงนี้นะครับน้ำมันเครื่องมีผลกับอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิงมากน้อยแค่ไหนติดตามในช่วงช่างแนะครับ น้ำมันเครื่องมีผลกับการสิ้นเปลืองอย่างไร น้ำมันเครื่องนะครับมีบทบาทสำคัญครับในการดูแลปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องที่ดีนะครับหรือน้ำมันเครื่องที่เกรดที่สูงกว่ามาตรฐานนะครับจะช่วยปกป้องชิ้นส่วนทนการเสียดสีได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองด้วยนะครับน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงนะครับของดีเซลนะครับมาตรฐานสูงสุดตอนนี้คือ API CK4 น้ำมันเครื่องเกรดมาตรฐานสูงสุดของรถยนต์เบนซินนะครับคือ API SP ถ้าเกิดว่าท่านใช้น้ำมันเครื่องคุณภาพต่ำจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ นี่ครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องคุณภาพต่ำนะครับมีสลักต่างๆนะครับมีคราบเหนียวคราบขี้โคลนติดอยู่บริเวณเสื้อเครื่องติดอยู่บริเวณฝาสูบช่างเท่านั้นนะครับถึงจะเห็นภาพแบบนี้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องคุณภาพสูงเพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ที่คุณรัก คุณสมบัติที่ช่างดลพูดมาทั้งหมดนะครับมีอยู่ในผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องดักแฮมดักแฮมเพื่อนแท้ของรถคุณ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงท่านจะรู้ว่ารถของท่านสามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้จริงขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SSC Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศดักแฮม Keep you moving บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรีมรดกล้ำค่าภูมิปัญญาหมอยาไทยช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
Duck Hams keeps you moving.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุยกับช่างนะครับ ผ่านอากาศหนาวมาไม่นาน ช่วงนี้อากาศร้อนอีกแล้วนะครับ และการที่จะเตรียมรถในช่วงฤดูร้อนหรือหน้าร้อนเนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้าง จะต้องดูอะไรเป็นพิเศษบ้าง ตามช่างดลมาเลยครับ หน้าร้อนเราจะดูอะไร สังเกตหน้าปัด สังเกตไฟเตือนที่หน้าปัด จะช่วยท่านประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับ อันดับแรกเลยสำหรับในส่วนของเครื่องยนต์ อุณหภูมิความร้อนเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับในตัวเครื่องยนต์ ควบรวมไปถึงระบบเกียร์ออโตเมติกที่เป็นระบบเกียร์ออโต้ด้วย ถ้าอุณหภูมิความร้อนเดือดขึ้นมาเนี่ยน้ำมันเกียร์ก็จะเสื่อมสภาพควบคู่ไปด้วย เพราะนั้นต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับ น้ำมีปัญหาเรื่องน้ำขาด น้ำหาย น้ำแห้งหรือไม่นะครับ ฝาหม้อน้ำ นะครับ หรือคอท่อยางน้ำต่างๆนะครับ รถที่ใช้งานเกิน 150,000 กิโลไปแล้ว ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของระบบระบายความร้อน พัดลมระบายความร้อนหรือพัดลมไฟฟ้านะครับในรถรุ่นนี้นะครับจะอยู่ด้านหน้านะฮะสังเกตด้านหน้านะครับนี่คือพัดลมไฟฟ้านะครับช่วยระบายความร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดลมไฟฟ้าที่ระบายความร้อน แผงรังผึ้งแอร์นะครับหรือแผงคอยล์ร้อนนะครับหรือพัดลมไฟฟ้านะครับที่ช่วยระบายความร้อนสำหรับหม้อน้ำสายพานหน้าเครื่องนะครับแล้วก็ตัวฟรีปั๊มนะครับหรือฟรีพัดลมนะครับในรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับจะมีฟรีพัดลมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าความหนืดน้อยลงนะครับอาจจะต้องเติมน้ำยาฟรีปั๊มช่วยด้วยนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับสายพานสำคัญมากรถรุ่นใหม่ๆปัจจุบันนะครับเขาจะเป็นสายพานรวมนะครับจะเป็นสายพานเครื่องสายพานแอร์สายพานไดชาร์จมีเส้นเดียวครับแต่รวมกันหมดเลยถ้าสายพานเกิดขาดขึ้นมานะครับระบบระบายความร้อนจะเกิดปัญหาเรื่อง overheat แน่นอนเพราะว่าไม่สามารถระบายความร้อนได้นะครับเพราะฉะนั้นสายพานก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยนะครับฝาหม้อน้ำหม้อน้ำท่อยางน้ำทั้งบนและล่างนะครับที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือวาล์วน้ำครับสำหรับรถที่เกิน 150,000 กิโลแล้วต้องเช็คดูแลเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของวาล์วน้ำหรือปั๊มน้ำที่มีบทบาทสำคัญมากนะครับในเรื่องของการช่วยระบายความร้อนนะครับรถบางรุ่นดีเซลบางรุ่นจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับท่อยางน้ำนะครับที่เข้าเทอร์โบนะครับเป็นเส้นนี้ครับมาดูได้เลยนะนี่ฮะ นี่ครับเทอร์โบก็มีการระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกันนะครับมีน้ำมันเครื่องด้วยมีการระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยเพราะฉะนั้นต้องดูแลเป็นพิเศษเลยในเรื่องของระบบหล่อเย็นหรือระบบน้ำอย่าปล่อยปละละเลยทำให้น้ำขาดน้ำหายผลเสียตามมาเยอะนะครับเพราะว่าในหม้อน้ำในปัจจุบันนี้นะครับรถที่ผลิตขายในประเทศไทยเนี่ยนะครับในรังผึ้งหม้อน้ำเนี่ยเขาจะมี oil เกียร์นะครับโดยสารผ่านรังผึ้งหม้อน้ำมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้ารถเกิด overheat นะครับ ออยเกียร์เนี่ยจะเกิดความร้อนไปด้วยทำให้น้ำมันเกียร์เนี่ยเสื่อมสภาพตามไปด้วย มันพ่วงกันหมดนะครับในปัจจุบัน และที่สำคัญนะครับในช่วงหน้าร้อนนะครับน้ำหยดหรือน้ำรั่ว น้ำหยดน้ำรั่วจากอะไรครับ จากฝาหม้อน้ำที่ซีลยางบริเวณฝาหม้อน้ำเสื่อมสภาพ อันนี้จะเจอปัญหาเวลาเครื่องยนต์เย็นแล้วน้ำหาย หาไม่เจอนะครับ ให้เปิดฝาหม้อน้ำแล้วดูซีลยางบริเวณฝาหม้อน้ำนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อมี pressure แรงดันแล้วน้ำจะ leak ออกบริเวณฝา แต่เวลาจอดอยู่กับที่เปิดฝากระโปรงหาไม่เจอครับ ปัญหาเกิดจากฝาหม้อน้ำอันนี้สำหรับรถที่เกิน 150,000 กิโลไปแล้ว ต้องเช็คฝาหม้อน้ำก่อนเลยอันดับแรกอาการน้ำหยดนะครับ แล้วก็น้ำรั่วนะครับบริเวณข้อต่อนะครับพวกแคมรัดต่างๆนะครับคอท่อน้ำนะครับท่อน้ำมีการแข็งตัว นะครับมีการเสื่อมสภาพหรือแข็งตัวนะครับก็เกิดปัญหาของอาการความร้อนเกิดขึ้นได้นะครับเพราะนั้นน้ำหยดน้ำรั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นคอท่อน้ำนะครับหรือตัวตาน้ำข้างเครื่องนะครับก็มีผลครับหรือท่อยางน้ำที่อยู่หลังเครื่องครับนี่คือปัญหาที่ไม่สามารถมองเห็นนะครับบางทีเนี่ยเจ้าของรถมองแต่ภายนอกครับแต่ด้านหลังนั้นไม่สามารถมองเห็นต้องให้ช่างเช็คให้นะครับเพราะว่าบริเวณตาน้ำข้างเครื่องจะอยู่ด้านล่างมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าครับอาจจะต้องขึ้นลิฟต์ยกรถหรือขึ้นห้อยนะครับเพื่อตรวจสอบเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะครับอาการน้ำดันน้ำหายนะครับแล้วก็เกิดความร้อนเกิดขึ้นนะครับเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เกิดปัญหานะครับก็คือฝาสูบโก่งน้ำดันนะครับแล้วก็เจ้าของรถเนี่ยไม่มีเวลาครับฝืนใช้เติมน้ำมาเรื่อยเลยจนขับไม่ไหวแล้ว overheat นะครับระบบแอร์นะครับถูกตัดการทำงานนะครับทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้นนะครับใครที่ขับรถในช่วงหน้าร้อนนะครับระบบน้ำเนี่ยสำคัญมาก ขับอยู่แล้วปรากฏว่าแอร์เย็นๆอยู่แล้วอยู่ๆแอร์ตัดเฉยๆไม่เย็นเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าระบบหล่อเย็นของท่านเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาไม่มีการระบายความร้อนที่ดีครับระบบแอร์ถึงได้ตัดเพื่อช่วยลดภาระโหลดให้กับเครื่องยนต์นะครับใครขับอยู่เมื่อวานแอร์เย็นแต่วันนี้ขับมาตอนเที่ยงแล้วแอร์หายไปเฉยๆแอร์ไม่เย็นมีลมร้อนออกมาต้องดูแล้วนะครับต้องรีบจอดรถข้างทางเลยตรวจเช็คเลยในช่วงหน้าร้อนนี่น่ากลัวมากสำหรับคันนี้นะครับ ฝาสูบโก่ง นะครับฝืนใช้ต่อนะครับวาล์วน้ำ เสื่อมสภาพด้วย นะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถแล้วห่างการดูแลบำรุงรักษาอย่างถูกวิธีนะครับวาล์วน้ำสำคัญมากนะครับ 100,000 ไมล์หรือ 160,000 กิโลเนี่ยควรจะเปลี่ยนทิ้งเลยคันนี้นะครับฝาสูบโก่งนะครับเดี๋ยวต้องเช็คอีกว่าเสื้อสูบโก่งด้วยไหมถ้าเสื้อสูบโก่งด้วยท่านทำแต่ฝาสูบอย่างเดียวคือสายฝานะครับอาจจะสายฝาเจบาเจวาลนะครับปรับตั้งระยะ clearance วาล์วเรียบร้อยแล้วประกบเข้าไปเนี่ยฝาสูบเรียบแล้วแต่เสื้อสูบบิดอยู่ปัญหาก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมครับคือรถของท่านซ่อมไม่จบเพราะนั้นเนี่ย ช่างที่มีประสบการณ์นะครับเขาจะดูให้ทั้งตัวฝาสูบด้วยแล้วก็ตัวเสื้อสูบด้วยเสื้อสูบหน้าตาเป็นแบบนี้ครับมาดูครับนี่ครับคือเสื้อสูบ นะครับ ต้องวัดระยะ clearance ของเสื้อสูบด้วยว่าเสื้อสูบโก่งไหม นะครับแล้วก็ต้องมีไดเกตวัด liner ด้วยนะครับว่าลูกสูบหรือตัว liner นั้นยังมีทรงกลมอยู่หรือไม่นี่ครับมาดูใกล้ๆนะครับในตัวของเสื้อเครื่องยนต์นะครับจะมีน้ำเข้าไปหล่อเลี้ยงบริเวณเสื้อเครื่องยนต์ทั้งหมดเลย ใครที่ไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำยาหม้อน้ำใครที่ไม่ค่อยได้ดูแลรถนะครับกลับมาดูแลรถนะครับเพียงแค่น้ำหยดครับแล้วท่านไม่ดูนะครับพอมันหยดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนรถเกิดการ overheat ก็มีผลกระทบครับทำให้ฝาสูบโก่งบางท่านโชคไม่ดีครับถึงขั้นจะต้องเปลี่ยนเครื่องเลยก็มีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอากาศร้อนหรือช่วงฤดูร้อนเนี่ยสำคัญมากนะไม่เพียงแต่เครื่องยนต์นะครับยังมีระบบปรับอากาศอีกแอร์บ้านไม่เย็นนะ ยังปล่อยไว้นะครับแต่แอร์รถไม่เย็นเนี่ยต้องซ่อมแอร์รถยนต์ก่อนนะครับนี่แหละฮะคือสิ่งที่สำคัญนะแอร์บ้านไม่เย็นปล่อยไว้ได้นะเปิดพัดลมได้นะแต่แอร์รถไม่เย็นเนี่ยขับรถไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นระบบปรับอากาศสำคัญมาก ใครที่เจอปัญหานะครับเวลารถติดแอร์ไม่เย็นสาเหตุของรถติดแอร์ไม่เย็นเกิดได้จากอะไรครับหนึ่งเลยน้ำยาแอร์ขาดหรือเปล่า นะครับถ้าน้ำยาแอร์ขาดมีผล 2 ระบบระบายความร้อนก็คือพัดลมไฟฟ้าของระบบปรับอากาศเนี่ยมันทำงานหรือเปล่าถ้าพัดลมไฟฟ้าไม่ทำงานก็มีผลนะครับหรือรถ overheat หรือเปล่าถ้ารถ overheat ก็มีผลครับทำให้แอร์ไม่เย็นเพราะระบบแอร์ถูกตัดการทำงานเพื่อลดภาระโหลดไปช่วยในส่วนของเครื่องยนต์นะใครที่เจอปัญหาหน้าร้อนแอร์ไม่เย็นหรือจอดอยู่กับที่ตอนติดไฟแดงแอร์ไม่เย็นแต่เวลาขับแอร์เย็นเช็คเลยน้ำยาแอร์ขาดไหมพัดลมไฟฟ้าทำงานหรือเปล่าหรือแผงระบายความร้อนหรือแผงคอยล์ร้อนด้านหน้าเนี่ยนะครับมันระบายความร้อนได้ไม่ดีหรือเปล่าต้องขับถึงจะเย็นนะครับหรือโชคไม่ดีเลยกำลังคอมเพรสเซอร์มัน drop กำลังคอมเพรสเซอร์มันตกหรือคอมเพรสเซอร์ไม่มีกำลังก็ทำให้แอร์ไม่เย็นนะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับหรือน้ำยาแอร์ขาดนะครับเนื่องจาก evaporator หรือคอยล์เย็นที่อยู่ด้านในนั้นมันรั่วก็เกิดขึ้นได้ครับหรือมีเสียงดังนะครับสังเกตง่ายๆเลยถ้าน้ำยาแอร์รั่วนะครับท่านเปิดแอร์ตอนเช้าเนี่ยจะรู้สึกแสบตา นะครับนั่นคือระบบของท่านเนี่ยมีโอกาสรั่วสูงนะเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าร้อนนะครับสิ่งที่ต้องดูแลนอกเหนือจากเครื่องยนต์ที่ช่างดลพูดไปแล้วนะครับก็คือระบบปรับอากาศครับช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะด้วยนำกรองแอร์มาทำความสะอาดกันบ้างหรือเปล่าครับกรองแอร์ก็มีบทบาทสำคัญครับก็เหมือนกับแอร์บ้านนะครับเขาจะมีฟิลเตอร์กรองถ้าท่านไม่ค่อยได้เอากรองแอร์ของรถยนต์มาเป่าลมแอร์ที่ออกมาก็ออกมาไม่เยอะนะครับ นำฟิลเตอร์กรองหรือกรองแอร์ออกมาทำความสะอาดเป่าซะนะครับหรือถ้ามันสกปรกมากก็เปลี่ยนนะครับมีแค่นี้เองเบื้องต้นดูแลระบบปรับอากาศด้วยตัวท่านเองนะครับถอดเก๊ะหน้ามาเปลี่ยนกรองแอร์ไม่ยากเลยทำเองก็ได้แล้วกรองแอร์ราคาหลักร้อยไม่ได้แพงเลยนะครับและรุ่นใหม่ๆเนี่ยกรองแอร์เนี่ยกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะครับในรถบางรุ่นบางยี่ห้อนั่นคือกรองแอร์มีบทบาทสำคัญครับถ้าท่านดูแลทำความสะอาดกรองแอร์อยู่บ่อยๆ ปัญหาที่ตู้แอร์ของท่านตันนั้นก็จะน้อย แต่ถ้าท่านไม่ค่อยได้ดูแลกรองแอร์นะครับปัญหาทำให้ตู้แอร์ของท่านหรือ evaporator หรือคอยล์เย็นท่านตัน แล้วทำให้เกิดรอยรั่วมีโอกาสสูง เพราะฉะนั้นดูแลระบบปรับอากาศนะครับอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอในเรื่องของระบบแอร์รถยนต์สำคัญมากนะครับและที่ลืมไม่ได้เลยนะครับคือแรงดันลมยางนะครับท่านจะต้องตรวจเติมแรงดันลมยางให้เหมาะสมนะครับกับการใช้งานในช่วงฤดูร้อนด้วยนะครับรวมถึงสุขภาพร่างกายของผู้ขับขี่เองนะครับรถนะครับถ้าแอร์ไม่เย็นนะครับก็มีผลนะครับกับอุณหภูมิในร่างกายอาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ จิบน้ำบ่อยๆ ในขณะขับทางไกลนะครับ และนี่คือในช่วงหน้าร้อนสำคัญมากจะต้องดูแลอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับใกล้เทศกาลสงกรานต์เข้ามาเต็มทีแล้ว ควรเช็ครถให้พร้อมก่อนเดินทางไกลนะครับ ในเรื่องของระบบระบายความร้อนของรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเบรกหรือน้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำแล้วก็ระบบปรับอากาศในรถยนต์นะครับ ท่อยางต่างๆ ควรตรวจเช็คก่อนที่ท่านจะเดินทางไกล รถของท่านจะได้ไม่ตายกลางทางนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ช่วงหน้าเรากลับมาตอบคำถามในเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย SST Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรี มรดกล้ำค่า ภูมิปัญญาหมอยาไทย FB แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
กลับมาช่วงนี้นะครับมาตอบคำถามจากแฟนรายการคุยกับช่างนะครับ ที่ถามคำถามผ่านทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดลมาสเตอร์คาร์กันนะครับ มีคำถามอะไรบ้างเราไปดูกันครับ คำถามจากทางบ้านนะครับ ถามมาว่าใช้ ACV 50 หรือ Toyota Camry นะครับบอกว่าเครื่องยนต์เดินไม่เรียบ อาการสะดุด ตั้งวาล์วหายไหมต้องบอกก่อนนะครับ อาการสะดุดกระตุกหรือเครื่องยนต์เดินไม่เรียบเนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะครับ ส่วนใหญ่ที่พบนะครับในการใช้งานเชื้อเพลิงเบนซินอย่างเดียวนะ ไม่ได้ใช้แก๊สนะ เกิดปัญหานะครับวาล์วห่างครับ แล้วก็วาล์วรั่ว วาล์วรั่วได้จากอะไรครับ จากรถ overheat หรือความร้อนสูงนั่นเองนะครับทำให้เกิดปัญหาวาล์วรั่วนะครับแล้วก็จะรั่วในฝั่งไอเสียนะครับส่วนฝั่งไอดีเนี่ยมีไอน้ำมันเครื่องเลี้ยงพออยู่แล้ว จะไม่พบอาการรั่วนะครับส่วนระบบแก๊ส LPG นะครับมีปัญหาทำให้วาล์วรั่ว วาล์วยันได้หรือไม่ได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านห่างการดูแลบำรุงรักษา หรือท่านจูนส่วนผสมของแก๊สนั้นบาง มีการเผาหน้าวาล์วครับทำให้วาล์วสึกหรอ นี่คือปัญหาที่พบสำหรับรถที่ใช้ LPG หรือ NGV อาการสะดุดกระตุกหรือเดินไม่เรียบนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาจากวาล์วอย่างเดียวนะครับ ยังมีในเรื่องของหัวเทียน คอยล์จุดระเบิดนะครับ หรือแม้กระทั่งกับหัวฉีดเชื้อเพลิงเบนซินของท่านอาจจะเกิดปัญหาก็ได้สำหรับคุณที่ใช้ Toyota Camry ACV 50 นะครับ ยังไงแล้วนำรถไปเช็คตามคำแนะนำที่ช่างดลบอกไปนะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับจากทางบ้านนะครับที่ถามผ่านทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับเบนซ์ W202 C180 ติดแก๊ส LPG ได้หรือไม่ตอบเลยว่าได้นะครับ แต่ในรถเบนซ์บางรุ่นไม่สามารถติดได้นะครับ ถ้าเป็นตระกูล MPI อย่างตัว W202 C180 นี่ที่เป็นโมดูลอยู่ใต้กระป๋องพักน้ำเนี่ยสามารถติดตั้งระบบแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดแบบ MPI ได้นะครับ ส่วนรถ Mercedes-Benz บางรุ่นนะครับเป็นเครื่อง Direct Injection ยังไม่สามารถติดตั้งได้นะครับ แต่ Benz W202 นี่สามารถติดตั้งได้นะครับ ช่างดลแนะนำนะครับให้ติดตั้งชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สนะครับตอบโจทย์ทุกการขับขี่และความประหยัดสำหรับท่านผู้ใช้รถยนต์ในตระกูล MPI และระบบ Direct Injection นะครับสอบถามตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับในชุดอุปกรณ์แก๊สคุณภาพสูงยุโรปแก๊สครับ
คุณแม็กซ์นะครับ ถามคำถามผ่านทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับ คุณแม็กถามมาว่ารถผมติดแก๊สเวลาออกตัวต้องรอให้เกจความร้อนขึ้นสักนิดหนึ่ง ถึงจะขับได้เกิดจากสาเหตุอะไรครับ รถติดแก๊สนะครับ ถ้าต้องรอให้เกจความร้อนขึ้นก่อน รถถึงจะขับได้ คุณแม็กเนี่ยไม่ได้บอกมาว่าใช้รถยี่ห้ออะไร แล้วติดแก๊สระบบ fixed mixer หรือระบบหัวฉีด ถ้าเกจความร้อนไม่ขึ้นรถออกตัวไม่ได้ อันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือระบบเครื่องยนต์เบนซินของคุณเนี่ยหัวฉีดอาจจะสกปรกอุดตัน นะครับทำให้ต้องรอให้ร้อนก่อนนะครับ ถึงจะสามารถขับได้กับ 2 ครับ ระบบเกียร์ automatic ของคุณเนี่ยเกิดปัญหาต้องรอให้อุณหภูมิร้อนก่อนนะครับ เกียร์ถึงจะสามารถทำงานได้ โดยเฉพาะรถตระกูลเกียร์แรงดันนะครับ ชุดลูกสูบมันแข็งตัวครับ ชุดลูกสูบแบบนี้แข็งตัวนะครับ หรือ O-ring ต่างๆเนี่ยมันเสื่อมสภาพแข็งตัว ต้องรอให้อุณหภูมิน้ำมันเกียร์มันสูงก่อน เกียร์ถึงจะสามารถสร้างแรงดันได้ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารถของท่านเนี่ยเกิดปัญหานี้นะครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับระบบแก๊ส อาจจะเป็นที่ระบบเครื่องยนต์คือหัวฉีดสกปรกอุดตันนะครับ เดินไม่สมบูรณ์นะครับ หรือระบบเกียร์ระบบส่งกำลังของคุณเนี่ยเกิดปัญหานะครับในชุดลูกสูบเกียร์หรือ O-ring seal ต่างๆ ที่อยู่ภายในเกียร์ ต้องรอให้อุณหภูมิมันสูงก่อน ถึงจะสามารถสร้างแรงดันและขับเคลื่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาการนี้ช่างดลมองว่าไม่น่าเกี่ยวกับระบบแก๊สที่คุณติดตั้งมานะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการคุยกับช่างสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับสามารถฝากคำถามผ่านทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับคำถามที่น่าสนใจนะครับช่างดลจะนำมาตอบในรายการคุยกับช่างนะครับหรือสามารถโทรสอบถามปัญหารถยนต์ในช่วงไลฟ์สดได้นะครับที่เบอร์ 878 9939 092 878 9939 นะครับไลฟ์สดทุกวันจันทร์นะครับเวลา1ทุ่มตรงนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ SAT Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศดักแฮม Keep You Moving บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรีมรดกล้ำค่าภูมิปัญญาหมอยาไทยวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับและติดตามช่างดลได้ใหม่ทุกวันจันทร์ครับเวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้ช่างดลลาไปก่อนสวัสดีครับ